เข้าสู่การเดินทางครั้งใหม่ของ The Bucket List ครับ ทริปนี้ผมขอพาคุณไปยังประเทศโปรดของผมนั่นก็คือออสเตรเลียนั่นเองครับ ประเดิมตอนแรกนะครับด้วยการนั่งรถไฟที่ชันที่สุดในโลกนะครับไปชมความสวยงามของอุทยานแห่งชาติ Blue Mountain ครับที่มีขนาดใหญ่มากๆครับใหญ่กว่าแกรนด์แคนยอนถึง สอง เท่านะครับจากนั้นพาคุณมุ่งหน้าสู่ซิดนีย์ครับเมืองหลวงของรัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับไฮไลท์ของที่นี่คงหนีไม่พ้นซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์ครับแลนด์มาร์คของซิดนีย์ที่ใครไม่มาถือว่ามาไม่ถึงครับวันนี้จะได้ชมโอเปร่าเฮาส์จาก สาม จุดที่สวยที่สุดด้วยครับติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน The Bucket List วันนี้ครับ
ได้ฤกษ์แล้วนะครับที่จะออกเดินทางกันอีกครั้งครับกับ The Bucket List ครับวันนี้เราจะไปกันที่ออสเตรเลียครับถือว่าเป็น Homecoming ของผมก็ว่าได้ครับผมเคยไปเรียนซัมเมอร์ที่นี่นะครับแล้วก็ได้ภาษาอังกฤษก็จากที่นี่นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้ไปนะฮะเราจะไปกันสองเมืองครับนั่นก็คือซิดนีย์และก็เมลเบิร์นนะครับซึ่งแต่ละที่ที่เราไปกันเนี่ยผมไม่เคยไปเลยนะครับตลอดเวลาที่อยู่ที่ออสเตรเลียด้วยนะครับสำหรับทริปนี้นะครับเรามากับ Big World Holiday ครับเดี๋ยวเราจะเกาะสอยห้อยตามกันนะครับนานๆจะเที่ยวทัวร์ทีนะเราก็มารีวิวหน่อยนะครับว่าอุปกรณ์ที่เขาให้เรามาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับอย่างแรกนะครับก็เป็นใบ Immigration Card นะครับกรอกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับชื่อที่อยู่นะครับ อย่างต่อมาครับทิชชู่เปียกครับนี่ฮะ นี่ฮะลูกอมเลโกล่าครับนี่สเปรย์แอลกอฮอล์ครับ เอาไว้ล้างมือนะฮะแท็กกระเป๋าครับกระเป๋าของเราจะได้ไม่หายนะฮะและที่สำคัญขาดไม่ได้ครับตั๋วเครื่องบินนะครับเอกสารการเดินทางต่างๆนะครับนะครับประกันการเดินทางครับโปรแกรมทัวร์ทั้งหมดนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่ Big World Holiday เตรียมไว้ให้เรานะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุยกันที่ซิดนีย์ครับ
การเดินทางจากกรุงเทพไปซิดนีย์นะครับจะใช้เวลาประมาณ เก้า ชั่วโมงครับถ้ามากับ Big World Holiday ครับบินด้วยสายการบินไทยครับบินตรงสบายๆครับด้วย ที จี สี่เจ็ดห้า นะครับออกตอน แปดโมงครึ่งแล้วก็ถึงประมาณ สามทุ่มห้าสิบ ครับ
เราถึงที่สนามบิน King Fort Smith ที่ซิดนีย์แล้วนะครับ แล้วก็รับกระเป๋าแล้วเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปฮะคือการ declare ของที่ custom นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำกันยังไงนะฮะถ้ามีของเหล่านี้นะฮะต้อง declare ก่อนนะฮะไม่งั้นเนี่ยจะโดนนะครับ โดนไม่ใช่น้อยเลยนะครับ เหมือนภรรยาจับได้เลยนะฮะว่ามีกิ๊กนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าใบเขียน custom มันมีอะไรให้ดูกันบ้างครับนะครับเป็นประเทศที่ strict มากครับเรื่องของการ รักษาสิ่งแวดล้อมนะเพราะฉะนั้นเขาจะมีเรื่องของการ declare ของนะครับที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารนะครับพวก อุปกรณ์ซากสัตว์ต่างๆนะครับพืชเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับรวมถึงดินที่ติดรองเท้าด้วยนะครับถ้าคุณมีเนี่ยคุณต้องติ๊กที่ช่อง yes เท่านั้นนะครับเพื่อที่จะ declare ให้กับเจ้าหน้าที่ได้เห็นนะครับว่าคุณบริสุทธิ์ใจจริงๆที่จะเอาของเข้ามานะฮะไม่ไม่ไม่อย่างนั้นนี้ถ้ ติ๊กว่า no นะครับแล้ว sorry เนี่ยอาจจะโดนได้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ออกมาอยู่ด้านนอกแล้วนะครับของสนามบิน Kingsford Smith นะครับผ่านขั้นตอนการ declare ของแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ติ๊ก no หมดเลยนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรมาจริงๆนะฮะแต่ถ้ามีเนี่ยคุณให้ติ๊ก yes นะครับแล้วก็คุณก็เข้าเครื่องสแกนครับอันไหนเขาไม่อนุญาตให้เข้าเขาก็เอาออกนะครับแล้วคุณก็จะไม่โดนอะไรนะครับแล้วก็ไม่โดนแบนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขั้นตอนนี้สำคัญมากๆนะครับก็ระวังให้ดีนะครับผมชอบคอนเซ็ปต์เขามากเลยนะฮะ Don't be sorry just declare นะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าโรงแรมกันก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปพักผ่อนกันก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหนต้องติดตามกันนะครับใน The Bucket List ครับ นี่ครับลักษณะรถที่เข้ามารับเรานะฮะก็จะเป็นรถตู้แบบนี้นะครับถามว่าเก็บสัมภาระพอไหมพอแน่นอนครับเพราะว่ามี นี่ครับเคบินพ่วงท้ายด้วย
แห่งการท่องเที่ยว จุดเริ่มต้นของการเที่ยวออสเตรเลียนั่นก็คือเมืองซิดนีย์ครับ
มาถึงโรงแรมก็ประมาณห้าทุ่มแล้วนะครับ ก็เกิดอาการหิวขึ้นมาครับ ก็เลยขอออกไปเดินที่ไทยทาวน์กันหน่อยครับ
นะฮะตอนนี้เราก็ออกมาเดินในไทยทาวน์นะครับแล้วก็อันนี้เป็นร้านหมาล่าครับหมาล่าสายพานมาถึงซิดนีย์แล้วเรียบร้อยนะฮะ นี่ร้านจิ้มจุ่มนะฮะ อ่าแล้วตอนนี้นะครับก็ประมาณ เที่ยงคืนแล้วฮะแล้วเราก็หิวมากๆครับผมก็เลยมาเดินเล่นที่ไทยทาวน์นะก็มีหลายร้านเลยนะที่เขามีเหมือนที่เมืองไทยมีเลยจริงๆนะผับก็มีนะครับร้านอาหารสุกี้สายพานนะหมาล่านะครับแจ่วฮ้อนจิ้มจุ่มนะครับแล้วผมก็มาเจอร้านนี้ครับชายสี่ครับชายสี่หมี่เกี๊ยวนะครับเดี๋ยวเรามาลองรีวิวกันนะฮะว่ากินแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะ นี่นะครับ บะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูกรอบครับราคา สิบแปดจุดเก้า เหรียญนะฮะ อาหารของเรามาแล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ผมสลับกับ พี่หัวหน้าทัวร์เรานะครับพี่พี่เคนะครับนี่อยู่กับเรานะครับพี่เค ถ้ามากับ Big World นะครับถ้าหิวตอนกลางคืนหรือว่าอะไรเงี้ยบอกคุณเคได้เลยนะครับก็จะพามากินแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะฮะว่าเป็นยังไงผมถามเขามาแล้วนะว่าอันนี้เป็นชายสี่เดียวกับที่เมืองไทยหรือเปล่าใช่ครับใช่ครับซื้อแฟรนไชส์มานะฮะเดี๋ยวมาดูรสชาติครับว่าเป็นยังไงนะ อืม เหมือนเลยครับคุณผู้ชม ผมว่าอร่อยแล้วล่ะแต่ขอพริกน้ำส้มหน่อย อร่อยครับพอใส่พริกน้ำส้มไปนี่อร่อยเลยอ่ะ นี่นะครับเปิดทุกวันครับ ถึงตีสามเลยนะใครที่มาซิดนีย์แล้วอยู่แถวไทยทาวน์แล้วก็อยากจะกินอะไรที่แบบว่าไทยๆคิดถึงเมืองไทยหน่อยเนี่ยก็มากินกันได้เลยนะครับ ราคาก็จะอยู่ตั้งแต่แบบว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแปดเหรียญนะจนถึงประมาณยี่สิบประมาณยี่สิบเนี่ยครับ อร่อยมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวขอไป enjoy ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไหนต่อต้องติดตามครับใน The Bucket List ครับ
เช้าวันใหม่ในซิดนีย์นะครับ เราก็ตื่นมาด้วยความสดใสครับ ด้วยสูตรเด็ดของบริษัททัวร์ครับ หก เจ็ด แปด นั่นเองครับแปดโมงปุ๊บล้อก็หมุนปั๊บครับ เราจะออกจากซิดนีย์นะครับ มุ่งหน้าไปยังอุทยานแห่งชาติ Blue Mountain ซึ่งใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Scenic World นะครับเป็นประตูสู่ Blue Mountain นะครับที่นี่ก็จะเป็นจุดกระจายคนนะครับมีนักเรียนนะครับมาทัศนศึกษานะครับแล้วก็มีทัวร์มาลงด้วยนะฮะเราจะไปดูความสวยงามของ Blue Mountain กันนะครับความเป็นมาของ Blue Mountain เป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันนะตรงนี้เนี่ยเขาจะมีไดโนเสาร์ด้วยนะมีไดโนเสาร์ข้างหลังด้วยแบบนี้ เด็กๆก็น่าจะชอบนะครับเดี๋ยวเราไปขึ้นรถนะครับเขาบอกว่าเป็นรถไฟไต่เขาลงไปลงเหวนะครับไปดูกันว่าจะน่าหวาดเสียวขนาดไหนครับเพราะบอกว่าความหวาดเสียวอยู่ที่การปรับเบาะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เอามาแล้วนะครับใน Scenic Railway ฮะนี่จะเป็นรถไฟนะครับ ลงเหวไปข้างล่างนะครับเพื่อที่จะไปดูอุทยานแห่งชาติ Blue Mountain นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน นะฮะมันจะเป็นรถไฟแบบนี้ครับคุณผู้ชมลักษณะจะเป็นแบบนี้ฮะ จะเป็นคนเข้าแต่ละล็อกแต่ละล็อกนะครับเข้าไปนะฮะ นึกว่าอยู่ใน Universal <laughs> อ่าโอเคนะครับตอนนี้กำลังนั่งรถไฟไต่เขาลงไปโอ้ยเสียว ดูความชันนะฮะ <laughs> เฮ้ยเสียวจริงเสียวจริง ดีดีดีอันนี้ชอบไปอีกรอบเลยไหมเนี่ย
ใช่ไหม
และขอให้มันเร็วให้มันเร็วกว่านี้อีกหน่อยเออมันจะมันจะเจ๋งมาก ต้องมาลองครับ Scenic Railway ฮะอ่าไปครับ อ่าไปครับ อ่าตรงนี้ก็เห็น Three Sister Rock ด้วยนะครับ อยู่ตรงไกลๆนู่นเลยนะฮะ Railway แล้วก็ เส้นทางเดินชมธรรมชาติครับ Scenic Walk แล้วก็มี cable car ด้วยเดี๋ยวเราจะไปดูกัน สมัยก่อนเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมืองครับเหมืองเหมืองถ่านหินนะครับ แล้วเวลาลงเขาเนี่ยมันไม่สามารถเดินลงมาได้ครับเขาก็เลยต้องสร้างไอ้ตัวรถรางไต่เขาลงมาแบบนี้นะฮะรถไฟที่ชันที่สุดในโลกนะครับ Guinness World Record นะครับ Scenic Railway นะครับห้าสิบสอง องศา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะชันกว่า หลาย ๆ ที่ที่ เคยผ่านๆมานะฮะก็จะมีPeak Tram ที่ฮ่องกงนะครับ แล้วก็มีที่ Angel Angel Flight สหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ Stoos ที่สวิตเซอร์แลนด์นะฮะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางชมธรรมชาติครับ สวยมากๆเลยนะ ก็เป็นป่าที่ผมไม่เคยเห็นนะครับแบบนี้นะฮะ มีผาหินมีป่านะครับ ต้นไม้ก็จะเป็นออกมีพวกเฟิร์น พวกยูคาลิปตัสเยอะแยะมากมายนะฮะ นี่อยู่ที่เมืองคาทุมบ้านะครับ ห่างจากซิดนีย์ประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะได้เห็น เหมืองถ่านหินนะครับ ที่กำเนิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเจ็ดแปด แล้วด้วยนะครับ นี่ เขาก็ทำ display มาให้เราดูกันนะฮะ มีการระเบิดทำอุโมงค์นะครับ ด้านบนก็จะเห็นเป็นผาหินสวยงามครับ เหตุผลที่ทำไมถึงเรียกว่า Blue Mountain นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขา มีต้นยูคาลิปตัสเยอะนะครับ แล้วก็เวลาต้นยูคาลิปตัสเนี่ยมันจะปล่อยน้ำมันออกมาครับ และน้ำมันของมันเนี่ยเป็นสีฟ้านะฮะ พอน้ำมันของมันเนี่ยออกมาสู่ชั้นบรรยากาศลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าครับ ทุกอย่างก็จะกลายเป็นสีฟ้าทั้งหมดนะฮะเขาก็เลยเรียกตรงนี้ว่า Blue Mountain นั่นเองนะครับ ก็เป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ ที่ตอนผมมาเรียนที่ออสเตรเลียเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้มาครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมเรียนทั้งวันครับ <laughs> ไม่ได้เรียนเช้าเที่ยวบ่ายนะฮะก็เลยไม่ได้มาสักทีนะครับ กับ Three Sister Rock นะครับที่เราพาไปดูกันแล้วนะครับ ก็เป็นหุบเขาสามอนงนะครับ อันนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คที่คุณจะต้องมาเช็คอินนะฮะถ้าคุณมาที่ ซิดนีย์หรือว่ามาที่ออสเตรเลียนะครับ ตอนนี้ก็มีไดโนเสาร์ด้วยนะครับนี่ไดโนเสาร์ ปิ๊บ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 เองนะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังขึ้น cableway ไปนะฮะ ขึ้นไปด้านบนนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้มุมที่ผมยืนอยู่เนี่ยจะเห็นภูเขาสามอนงนะครับ หรือว่า Three Sister ได้ชัดที่สุดนะครับ และด้านหน้าเนี่ยเราก็จะได้เห็น cableway เนี่ย ไปด้วยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นไง Bye โอเค เรียบร้อยฮะ ลงมาแล้วเรียบร้อยกับ cable car นะครับ ไม่นานครับ แต่ก็ประทับใจครับ โอ้ยโอ้โหไฮเทคมากประตูเปิดนะครับ ก็เป็น souvenir shop เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรเลือกซื้อเลือกหากันบ้างนะ ได้มาแล้วเรียบร้อยนะฮะของที่ระลึกฝากคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปเล่นเกมในเพจกันนะครับเดี๋ยวผมจะถามว่าอะไรไปติดตามกันในเพจ The Bucket List ที วี Show นะครับอันนี้จะเป็นของคุณอย่างแน่นอนฮะเป็น magnet นะครับที่เป็นไม้ครับอันนี้ของดีสวยจริงๆนะร่วมสนุกกันเยอะๆครับไป Three Sister Rock นะครับหุบเขาสามอนงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวยงามแค่ไหนนะฮะไปดูใกล้ๆกันตามมาครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ Echo Point นะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับที่เห็น Three Sister ได้ชัดที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็จะมี trail นะฮะให้เดินหลายเส้นทางนะครับ เป็นมี Prince Henry Cliff Walk นะครับ แล้วก็มี เส้นทางเดินชมธรรมชาติเยอะแยะมากมายครับ ผมรู้สึกว่าที่นี่เนี่ย ท้องฟ้าสวยฮะสีฟ้าที่นี่เขาสวยจริงๆนะครับ ที่ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็น หุบเขาสามอนงได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติให้ฟังนะฮะ จริงๆแล้วมันเป็นตำนานนะครับ สมัยโบราณเนี่ยมันมีพระราชาเมืองใหญ่นะครับ มาลุกรานที่นี่ครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ยมี ลูกสาวของกษัตริย์สามคนครับ สวยมากๆนะฮะ แล้วก็ เจ้าเมืองใหญ่ที่จะมาลุกรานเนี่ยเขาบอกว่าให้มาแต่งงานกับลูกชายเขา แล้วเขาก็จะให้เป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน ให้เวลาไปคิดหนึ่งคืนครับ จากนั้นแล้วนะฮะเขาก็ไปคิดแล้วก็ไปคุยกับลูกสาว ปรากฏว่าคุยไปคุยมาไม่ยอมครับ ก็เลยเอาลูกสาวไปซ่อนในหุบเขาหิน แล้วก็ปิดประตูไว้ บอกว่าห้ามเปิดจนกว่าจะมีพ่อกับแม่มารับเท่านั้นนะครับ จากนั้นก็เกิดสงครามขึ้นครับ แล้วก็เมืองที่มีลูกสาวสามคนเนี่ยแพ้นะฮะ พ่อแม่ก็ไม่ได้กลับมารับอีกเลยครับ ลูกสาวก็รอแล้วรอเล่าครับ จนไม่รู้นานเท่าไหร่นะฮะ ก่อนจะตายนะครับเขาก็บอกว่าขอให้เราเนี่ยสามคนเนี่ยได้อยู่ด้วยกันตลอดไปฮะขอพระเจ้านะครับ พระเจ้าก็เลยบอกว่าจัดให้ฮะก็เลยเกิดมาเป็นหุบเขา Three Sister แบบนี้นะฮะและนี่ก็คือตำนานนะครับของ Three Sister นั่นเองครับ อันนี้เป็นมุมที่ Queen Elizabeth นะครับ มาทอดพระเนตรแล้วนะครับ เราชอบมากที่สุดนะครับ กับ Three Sister นะครับ มันใหญ่มากจริงๆครับที่นี่สองแกรนด์แคนยอนครับสี่ประเทศฮ่องกงนะฮะ ส่วนประเทศออสเตรเลียทั้งประเทศเนี่ยก็คือ ยี่สิบเก้า ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ใหญ่มากๆจริงๆนี่นะฮะก็จะเป็นความงดงามของอุทยานแห่งชาตินะครับ แบบพาโนรามาเลยครับ ใหญ่จริงๆฮะเนี่ย รอบยังไม่หมดเลยเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ ครับโอ้โห สุดยอดจริงๆนะฮะ ตอนนี้เรากลับมาที่ซิดนีย์แล้วเรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งครับกับ Missus Macquarie Chair นะครับ หรือว่ามุมที่ถ่ายรูปสวยมากๆนะครับ ในวิวของ Opera House แล้วก็ Sydney Harbour Bridge นะครับ ตรงนี้เนี่ยด้านหน้าของผมเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนนายเรือนะครับ แล้วก็มีเรือรบอยู่นะฮะ และด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น Opera House นะครับ แล้วก็ สะพาน Harbour Bridge นะครับรวมถึงตรงนั้นก็จะเป็นที่ขังนักโทษในสมัยก่อนด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เป็นสวนเนี่ยเขาเรียกว่าสวน Royal Botanic Garden นะครับ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในซิดนีย์ชิลๆนะฮะ นั่งชิลกันได้เลยนะฮะ ใครที่มาที่ซิดนีย์นะครับ แล้วก็อยากหลีกหนีความวุ่นวายนะฮะ ก็มาที่นี่ได้นะครับ Royal Botanic Garden นะครับ แต่ละเดือนเขาอาจจะมีอีเวนต์นะมีคอนเสิร์ต อี ดี เอ็ม อยู่ด้วยนะครับ ช่วงปีใหม่นะฮะ ครับ สวยงามครับ อากาศดีสุดๆเลย อยากให้มาเที่ยวกันนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไป Opera House กันนะครับ ไปดูกันใกล้ๆนะฮะว่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลกชิ้นนี้เนี่ยมันสร้างขึ้นมาได้ยังไง เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันครับ กับที่นี่ครับ The Bucket List ครับ ด้านหลังผม Opera House ครับนี่ สวยงามมากนะฮะ เป็นโรงอุปรากรนะครับ
ออกแบบโดยคุณเยนโอแปร์อุซอนสถาปนิกชาวเดนมาร์กครับ
แล้วก็อายุไม่ถึงร้อยปีครับ ประมาณ ห้าหกสิบ ปีเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ใครมาออสเตรเลียก็ต้องพูดถึง Opera House อยากมาถ่ายรูปกับ Opera House นะครับ รู้สึกว่าการมาซิดนีย์เนี่ยผมชอบมากเลยนะ เพราะว่าเหมือนได้กลับบ้านมาอีกครั้งนะฮะในการ ได้มาชิลกันที่นี่นะครับ ใครอยากมาฮะติดต่อ Big World ได้เลยครับ มาแบบว่า ชิลๆนะฮะ ได้กินอาหารดีๆนะครับ แล้วก็ได้ถ่ายรูปในจุดที่เป็นแลนด์มาร์คจริงๆนะครับ และนี่คือ Opera House ครับที่ซิดนีย์กับ The Bucket List ครับ บริเวณของ Circular Quay นะครับที่ผู้คนเนี่ยมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เป็น ถ่ายหนังเรื่องฉลาดเกมโกงครับเนี่ยที่เขามาโกงข้อสอบกันที่ซิดนีย์เนี่ยเขาโกงกันที่นี่ฮะบางทีนะครับการที่เราได้กลับมาที่เดิมๆนะฮะมันก็ทำให้เราเนี่ยนึกถึงบรรยากาศเก่าๆนึกถึงช่วงเวลาเก่าๆนะฮะ มีความสุขครับรู้สึกว่ากลับมาแล้วมีความสุขจริงๆนะครับกับที่นี่ซิดนีย์ฮะ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่บนเรือกัปตันคุกครูซนะครับ จัดให้แบบพิเศษนะครับโดย Big World Holiday ครับ ถ้ากรุ๊ปอื่นนี้ไม่มีแบบนี้นะฮะ นี่คือ Dinner Cruise ครั้งแรกในชีวิตของผมบนอ่าวซิดนีย์ฮะ อืม อร่อยครับแต่แข็งไปนิดนึงนะฮะ ออกเค็มๆนะครับ แล้วก็มีความมันความหอมของซอสอยู่ และนี่ก็คือบรรยากาศนะครับบริเวณท้ายเรือนะครับของเรือกัปตันคุกนะครับ Dinner Cruise นั่นเองครับโอ้โหตอนนี้นี่อาทิตย์เริ่มจะตกแล้วนะคุณผู้ชมนะนี่สวยมาก ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้คุณได้ดูกันแล้วก็ดื่มด่ำไปตรงนี้เลยนะฮะ นี่นะครับก็คือการล่องเรือ Dinner Cruise นะครับของเรือกัปตันคุกนะฮะที่ Big World Holiday พาเรามาครับ ด้านหลังของผมก็เป็นวิวของ Opera House ครับในยามเย็นนะฮะสวยมาก ๆ เลยคุณผู้ชม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะบินลัดฟ้าสู่เมลเบิร์นนะครับยังมีเรื่องราวอีกมากมายฮะจะให้คุณได้ค้นหาในออสเตรเลียกันนะครับกับ The Bucket List ครับ ติดตามกันนะฮะทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มทางช่อง เก้า MCOT HD กด สามสิบ นะครับสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆไปแล้วสวัสดีครับ